ลของคนชอบลืม หมดปลื้มก็ไป ฟ้าที่เคยสดใส กลับมีเมฆบัง ไหนเธอบอกไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมแล้วไงลืมง่ายจัง รักคิดว่าสมหวัง กลับพังทลาย ให้ไปดีฉันนี้ที่มีแฟนใหม่ เจ็บเพียงครั้งก็ยังทนได้ ให้เธอรีบไปให้ไกลลูกตาออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
ยังไม่เข้าปากนะยังไม่เข้าปากยังไม่เข้าปาก
เอ่อนี่แหละครับ I don't care นะครับ
I don't care อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีท่อนท้ายนิดนึงนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เหตุผลของพวกผู้ชาย ถ้าง่ายก็ดี ยากหน่อยแล้วก็ถอยหลังหนี้ แบบมีเล่ห์ลวง
นึกอยากจะจูบ
นึกอยากละจิจูบตรงไหนละจิจับตรงไหนละไม่ให้เราห่วง
ดีมาก
รักเพื่อหลอกเพื่อลวง
นี่
ไม่ห่วงได้ไง
เออดีมาก
ภาวนาภาวนาฉันนี้ที่หาแฟนใหม่ เจอกี่ครั้งแล้วถ้ายังเลือกได้ ขอเจอผู้ชายหล่อแบบไอรอนแมน
ถ้าหา
ถ้าหาดีกว่าเธอไม่ได้ สัญญากับใจ
ฉัน
ฉันก็จะไม่มีแฟน
อ้าวดีเลยตัดแผ่นออกขายเลย
ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ รอก่อนรอก่อนตอนนี้ยังซ้อมอยู่นะจ๊ะ